ว่าฉันควรเริ่มก่อนในฐานะคนที่สวยที่สุดในพวกเราฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรน้ำแก้วเดียวเหรอนี่ล้อเล่นกันหรือไงไหนขอดูใกล้ๆสิ ฉันคิดว่าไม่น่าช่วยนะ สาวๆฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ เธอต้องใช้ถุงชาเพื่อชงชาล่ะ นี่ไงฉันมีอันหนึ่งด้วยนะวางอยู่ในกระเป๋าน่ะ เป็นเรื่องน่าเศร้าต้องให้เธอแต่ก็เอาไปสิ ถุงชางั้นเหรอ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะ คนจนใช้กันแบบนี้เหรอ เอาล่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นสีน้ำตาลนะ รสชาติก็ไม่เลวแต่ฉันไม่ชอบเลยอะ ฉันจะไม่ดื่มชาสำหรับคนจนอีกแล้วนี่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ไม่ได้เลยจริงๆรสชาติยังติดอยู่ในคอเลย โยนมันทิ้งดีกว่าโอ้ไม่นะอย่าทิ้งมันใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้ง ฝันร้ายชัดๆเลย ฉันไม่เคยต้องทำอะไรแบบนี้เลยนะเนี่ย ฉันก็แค่ประหยัดนะ เปิดของเธอได้แล้วเบลล่า ได้เลย ว้าวน้ำอัดลมเต็มไปหมดเลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องเริ่มจากอันไหนดี อันนี้ดีกว่าฉันคิดว่าต้องใช้หลอดพิเศษช่วย โคลารสเชอรี่มันแปลกมากเลยนะเนี่ย ดูสิเล่นของฉันมีสีด้วย เจ๋งใช่ไหมะฉันจะลองสีอื่นดูนะ นี่มันฟุ้งฟิ้งมากเลยอะ ฉันหยุดไม่ได้แล้วสงสัยจังว่าลิ้นฉันเป็นสีอะไรเธอคิดว่ายังไงล่ะ ฉันคิดว่ามันดูเจ๋งมากเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากนะเอมม่าเธอรู้ไหมฉันคิดว่าฉันต้องเปลี่ยนลุคสักหน่อยแล้วฉันเลือกให้เหมาะกับลิ้นสีรุ้งของฉันฉันต้องการความช่วยเหลือจากสไตลิสต์ส่วนตัวของฉันด้วย ไม่ต้องห่วงเบลล่าตอนนี้มาเลือกชุดกันเถอะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันอยากได้ชุดที่มีสีสันสดใสนะ เลื่อมงั้นเหรอนี่มันน่าเบื่อมากเลยนะ เรามาลองอะไรที่น่าสนใจกันดีกว่า ลองสวมสิ ฉันว่าฉันทำผมให้เธอระหว่างรอแล้วกัน โอ้ว้าวเบลล่าฉันชอบไอเดียของเธอมากเลยนะเนี่ย นี่มันคนละเรื่องเลย ฉันตื่นเต้นมากที่ได้ลุคใหม่ ขอบคุณนะเควิน บ๊ายบายคนสวย เอมม่าเหลือเธอคนเดียวแล้วเปิดฝาสิ ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมมีแก้วเยอะจัง ฉันควรทำยังไงกับมันดีนะ สวัสดีครับคุณผู้หญิงผมจะดูแลคุณเองนี่คือเครื่องดื่มคอลเลกชันสุดหรูละ อะไรนะมันไม่ยุติธรรมเลยมันควรเป็นของฉันสิต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆสวยจังเลยเป็นปากการะยิบระยับแน่ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเครื่องดื่มล้ำค่ามากเลยนะเนี่ย แต่ฉันจ่ายเองเอามาให้ฉันสิ ขออภัยหมดขวดแล้วนะครับน่าเสียดายแต่ผมช่วยคุณไม่ได้แล้ว โอเค คนจนๆไม่มีทางรู้คุณค่าของรสชาติเครื่องดื่มแพงๆแบบนี้ได้ อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปสิซูซี่ แน่นอนฉันเป็นนักชิมนะ และฉันก็รู้เรื่องอาหารมากมายด้วย แอมมาเธอไม่ควรเริ่มจากแก้วด้านล่างนะ โอ้ ฉันไม่คิดว่าพีระมิดจะถล่มง่ายขนาดนี้ โอ้ อร่อยจังเลย ฉันชอบนะ เธออยากลองบ้างไหมฉันแบ่งให้ ขอบคุณนะ โอ้กลิ่นหอมมากเลย แต่ฉันไม่ค่อยชอบอะ สาวๆ ถึงเวลาของด่านต่อไปแล้ว ฉันคิดว่าเราไม่ต้องรีบกันหรอก พระเจ้าปลาพวกนี้มันเหม็นมากเลย ฉันหายใจไม่ออกแล้ว ใครจะกินได้เนี่ย ฉันก็ไม่กล้า แต่เธอลองดูสิ เธอก็พูดง่ายสิ ไม่ ฉันขอโทษ ฉันทำไม่ได้ พนักงานมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉันต้องการความช่วยเหลือด้วย กินปลานี่ทีสิ มันน่าจะเน่าแล้วนะ แต่ถ้าคุณขอ แน่นอนว่าฉันคงไม่ปฏิเสธ ฉันจะพยายามให้ดีที่สุดและเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในความคิดของฉันมันดูน่ากินออกนะ ฉันคงไม่ปฏิเสธที่จะลองด้วย เธอเก่งมากเลย เก่งมาก ฉันรู้เธอทำได้ ขอบคุณนะ เก่งมากเอาเงินไปเลย หัวแหลมมากเบลล่า เธอเก่งมากเลย มาดูกันเถอะว่าเธอได้อะไร ช้อน ส้อม แล้วก็ซอสเหรอ นั่นหมายถึงความว่าอะไรล่ะ ขออนุญาตฮะ สเต็กปลาของคุณได้แล้ว ขอบใจ มันดูน่ารับประทานมาก อุปกรณ์ก็ครบมือ ได้เวลาลองอาหารจานเด็ดแล้วล่ะ หั่นได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย เชฟทำออกมาได้ดีมาก ปลาก็นุ่มด้วย นี่คือสิ่งที่ฉันเรียกว่าอาหารชั้นสูงเลย รสชาติก็ทำให้ฉันประทับใจสุดๆ โอ้ โทษที แต่มันช่วยไม่ได้แล้ว อยากกินให้หมดเร็วๆแล้วล่ะ ฉันเกือบลืมซอสเนี่ย เลิศไม่ไหวเลย ดีมากเลย ฉันไม่คิดว่าเธอจะเป็นแบบนี้นะ ซูซี่เธอทำให้ฉันกลัวนะ ฉันก็แค่ชอบกินนะ ขอเก็บจานนะฮะ ฉันไม่มีคำพูดเลย เอมม่าเปิดจานของเธอได้แล้ว โอ้ยากที่จะเรียกจานนั้นเนี่ย นี่มันพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำชัดๆ แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย ฉันไม่อยากกินปลาเป็นๆ แต่ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้นนะ พวกเธอคงไม่รู้เกี่ยวกับมันหรอก ฉันจะกินปลาตัวนี้เดี๋ยวนี้ ถ้าเธอยังยืนยันแบบนั้นนะ โอ้พระเจ้า แค่ดูฉันก็กลัวแล้วอะ ปลาที่น่าสงสาร มันไม่ควรเป็นแบบนี้เลย ในที่สุดพวกเขาก็ไม่มองแล้ว มานี่เลย เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง แบบนี้แหละ เยี่ยม ฉันจะซ่อนเธอไว้และปล่อยให้พวกเขาคิดว่าฉันกินเธอแล้ว ดูสิ เธอทำมันจริงๆด้วยอะ มันอร่อยมากเลย ฆาตกร ฉันไม่เข้าใจเลยอะอาหารของเราอยู่ที่ไหน ให้เรารอแค่ไหนเนี่ย สวัสดี เธอเป็นใครอะ ตรงไปตรงมาเลยนะเบลล่า ฉันชอบเธอจริงๆ ฉันอยากให้เธอรับแหวนนี้ไว้ โอ้นี่มันเหนือความคาดหมายมากเลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะตอบว่าอะไรดี แหวนนี้มันสวยมาก ยายบื้อนั่นมันไม่ใช่เพชรนะ มันก็แค่คาราเมลธรรมดา เธอก็แค่อิจฉานะซูซี่ เอมม่าเธอว่าไงล่ะ สุดยอด ฉันไม่เคยเห็นแหวนแบบนี้มาก่อนเลยอะโอ้โห แล้วกลิ่นหอมมากด้วย น่ากิน ดูเหมือนว่า เป็นคาราเมลจริงๆด้วย ฉันบอกเธอแล้ว ทำอะไรนะเอมม่าเธอเลียแหวนฉันทำไม เพราะมันอร่อยมากนะสิ ฉันต้องทิ้งแล้วนะเนี่ยเต็มด้วยน้ำลายของเธอไปหมดเลย ทำไมล่ะเบลล่า ฉันคิดว่าเราจะอยู่ด้วยกันนะเนี่ย แต่เธออกหักฉันซะแล้วอะ ไปแล้วนะ ขอร้อง อย่าไปเลยนะ ดูเหมือนว่ามีคนอกหักซะแล้วล่ะ ใช่เลย สวัสดีที่รัก ในที่สุดฉันก็หาเธอเจอ ไปให้พ้นนะ อย่าบังอาจแตะต้องฉันนะ ซูซี่อยู่มีแฟนแล้วเหรอ ฉันอยากมอบแหวนให้เธอเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนะ และแน่นอนดอกไม้ด้วย แต่นี่มันไม่ใช่แหวนนะ เธอเพิ่งทำให้นิ้วฉันเปื้อนนะ เอาดอกไม้งอกออกไปที ฉันต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวนี้ พาเขาออกไป เราและความรักของเราล่ะ ในที่สุดฉันก็กำจัดเขาได้ สาวน้อยบอกฉันทีว่าใครคือเอมม่านะ ตอนนี้ฉันกำลังตามหาเจ้าหญิงของฉัน เธอคงพูดผิดสินะ เบลล่าใช่ไหมะ ไม่ฉันต้องการเอมม่าและเอมม่าเท่านั้น นั่นไงเทพธิดาของฉัน ฉันกำลังไปหาเธอแล้ว ฉันงั้นเหรอ นี่มันเรื่องตลกหรือไงกันเนี่ย ไม่ใช่ความฝันใช่ไหมะ ฉันรู้อยู่เสมอว่าต้องแต่งงานกับเจ้าชายนะ ฉันให้แหวนเพชรวงนี้กับเธอ ใส่เลยสิ แน่นอน ฉันพร้อมแล้ว ว้าว หินก้อนนี้เป็นประกายสุดๆเลย สาวๆดูสิ มีค่ามหาศาลเลยนะเนี่ย ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย เจ้าชายต้องเลือกคนจนได้ไงเนี่ย เอาแหวนมาให้ฉัน เธอไม่รู้วิธีจัดการกับของแพงๆแบบนี้หรอก เอามาให้ฉัน แหวนของฉันหายไปไหนอะ อ๋อดูเหมือนว่าเราทำกันไปแล้วนะ เอาแหวนไปเลย อ๋อ แหวนของฉัน ฉันคิดว่าเสียมันตลอดกาลแล้วนะเนี่ย ต้องสวมไว้ พระเจ้าสวยงามมากจริงๆ โอ้โห น้ำพุทองคำอะไรจะหรูหราไปกว่านี้ โอ้ดูงดงามมากเลย น้ำพุช็อกโกแลตของฉันก็เหมือนกัน แน่นอน น้ำพุของฉันสู้พวกเธอไม่ได้เลยอะ มันค่อนข้างเจียมเจียมมาก นอกจากนี้ยังทำจากกระดาษแข็งด้วย ฉันว่าฉันเริ่มแล้วนะ ฉันรู้ฉันอยากได้โทรศัพท์สีทองมานานแล้วล่ะ ได้เวลาทำความฝันให้เป็นจริงแล้ว ออกมาเป็นสีทองสวยงามมากเลย ทำได้จริงๆเหรอ เอามาดูสิ มันออกมาแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันมีโทรศัพท์สีทองแล้ว เยี่ยมมาก แน่นอนว่าทองคำก็ใช้ได้ แต่ช็อกโกแลตดีกว่าเยอะเลย เพราะมันกินได้ด้วย ดูสิมันน่ากินขนาดไหน อร่อยจังเลย เยี่ยม ฉันก็อยากลองเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เกิดอะไรขึ้นกับน้ำพุของฉันน่ะ ยินดีด้วยเธอทำมันพังแล้ว ฉันลืมไปสนิทเลยว่ามันทำมันจากกระดาษ ฉันต้องพยายามซ่อมมันนะ นั่นมันไร้สาระสิ้นดี ยอมรับไปเถอะว่าเธอไม่ได้ช็อกโกแลตก็พอ แต่ฉันจะให้เธอดูว่าฉันกินนะ ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น หลอดนี้ทำให้ฉันลิ้มรสช็อกโกแลตได้แหละของเบลล่าไง ไม่มีอะไรดีกว่าช็อกโกแลตแล้ว แต่มันหายไปไหนอะซูซี่เธอทำเหรอ ไม่ใช่นะ ฉันมีน้ำพุของตัวเอง ต้องเป็นเอมม่าแน่ๆใช่แล้ว เธอมีช็อกโกแลตติดเต็มหน้าเลย อย่าโกรธนะเบลล่า ฉันแค่ต้องการกินอะไรหวานๆ แต่นี่ไม่ใช่เหตุผลที่กินช็อกโกแลตของคนอื่นนะ ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว แต่บางทีก็นะ มันคุ้มค่าดี เยี่ยมมาก ตอนนี้ฉันจะโพสต์ทุกอย่างลงบนโซเชียล สาวๆ พวกเธอตลกมากเลย ดูสิ ตลกสุดๆ อย่าปล่อยให้สาวๆ รอนานมาเริ่มกันเลย เอมม่าและเจนเริ่มที่จะรอไม่ไหวแล้ว เอ๊ะสตรอเบอรี่และพริกหยวก เจนเริ่มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เอมม่าสิ เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในสวนสตรอเบอรี่เสียบไม้ ช็อกโกแลตนี่สิ ของโปรดเลย ใส่เยอะๆเยอะๆ แล้วก็ไม่แปลกใจเลย สองสิ่งนี้ลงตัวสุดๆ เจนอิจฉาไปก็ไม่ช่วยอะไร ฉันจะลองว่าฉันได้เบอร์รี่เหมือนกัน แต่พวกมันจะมีรสชาติเผ็ดเท่านั้นเอง ไม่ ฉันไม่กลัวแกหรอก จุ่มเข้าไปในน้ำพุเลย อะไรก็อร่อยพอจุ่มในช็อกโกแลต เดี๋ยว ช่วยด้วย เหมือนมีอะไรไฟไหม้อยู่ในปาก ฉันต้องการน้ำหรืออะไรก็ได้ เกินไปไหมเจน ฉันเข้าใจว่ามันเผ็ดนะ แต่ ดูเหมือนว่ามีช็อกโกแลตติดหน้าเธออยู่นะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง ช็อกโกแลตแสนอร่อย เยี่ยมจริงๆ อย่าโกรธกันเลย เอมม่าคือคนที่โชคร้ายในรอบที่แล้ว มะนาวเย้ แต่เจนได้โอริโอ
Wow. Yes.
คุกกี้รสช็อกโกแลตเคลือบช็อกโกแลตอีกที ไม่เลวนี่ เอมม่าน้ำตาคลอ เพราะเธอรู้ว่ามีอะไรรออยู่ และแน่นอนว่ามันเปรี้ยวปี๊ด หมดเวลาทำใจแล้วถึงเวลากิน แต่เอมม่ามีความคิดดีๆแล้ว ดูสิว่าเธอกำลังทำอะไร
Wow!
นี่มันคือเวทมนต์หรืออะไรกัน แล้วน้ำประกายยิบยับนี่คืออะไร มันคือทองหรือเปล่า
Yum.
เจนเราไม่ไหวที่จะลองจุ่มโอริโอของเธอลงไป แน่นอนเราไม่รู้มันจะอร่อยไหม แต่ลูกลับมันดูสวยงามดีนะ แต่ก็หวังมันจะอร่อย เจนกินคุกกี้ชิ้นแรกเข้าไป ตอนนี้เธอยังดูไม่เป็นอะไร แต่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรน่ากังวลนะ แต่หลังจากชิ้นที่สองเธอก็ได้รับรู้ถึงรสชาติเปรี้ยวปรี๊ด เอ้ย เปรี้ยว เปรี้ยวสุดๆ บรอกโคลีและโดนัท มันคือคู่ตรงข้ามกันสุดๆ นี่สิน่าสนใจ
Mmm.
เอมม่ากำลังหนักใจ แต่เจนก็ไม่สนใจอะไรเพราะเธอกำลังสนใจแต่ของอร่อยข้างหน้า แต่เอมม่าก็ไม่ยอมแพ้ เธอกำลังจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ บรอกโคลีก็ได้ลองดู นี่มันค่อนข้างน่ากลัว แต่ฉันจะไม่ให้มันสูญเปล่า ดีจัง
Mm.
อร่อยสุดๆ ฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ อยากลองไหมเจน รสชาติมันยอดเยี่ยมจริงๆ มาแลกกันไหม เยี่ยม เธอจะไม่เสียใจเลย ใช่ ใส่ช็อกโกแลตเยอะๆ แล้วเธอจะชอบมัน ฉันรับประกันได้ ว้าว น่ากินนะเนี่ย เอาจริงอะเธอติดกับแล้ว ฉันไม่นึกเลยว่าเธอจะคิดว่ามันอร่อยจริงๆ โอ้ฉันรู้สึกสนุกทุกครั้งจริงๆที่ได้มากินกับเธอ และแล้วก็ถึงเวลากินโดนัทของฉัน ไม่มีใครปฏิเสธโดนัทพวกนี้ได้หรอก ไม่รับเปลี่ยนคืนนะ โทษทีเพื่อนรัก โลกมันก็อย่างนี้แหละ
Wow. Yes.
เอ๊ะ
Oh.
เยลลี่แสนอร่อยและไข่ต้มแข็งๆ ไม่สงสัยเลยจุดนี้ใครโชคดีสุดๆ แต่เอมม่าจะมีวิธีสลับจานของเธออีกก็ได้ โอ้เยลลี่ลูกตา พวกมันดูน่ากลัวแต่รสชาติสิ ในที่สุดเจนก็ได้กินของอร่อย และไม่มีทางที่เธอจะยกให้ใครอีกแล้ว เธอจะกินให้หมดจนคำสุดท้าย เอมม่าถอนหายใจเฮือกใหญ่ ทำไงได้ คงต้องกินไข่สินะ อย่า เคลือบไข่ด้วยช็อกโกแลต มีแต่จะทำให้รสชาติแย่ขึ้น แน่นอนว่าเอมม่าต้องจำใจกิน แต่ว้าว
Bleh.
เธออดทนและกินมันจนหมด และดูเหมือนเธอจะกินจนเกลี้ยงเลย ดูสิ ฉันนี่นักสู้จริงๆ ว้าว
Wow.
อันต่อไปเรามีเฟรนช์ฟรายและแท่งลูกกวาดสีชมพูวิบวับ แน่นอนว่าเฟรนช์ฟรายต้องอร่อยแน่ๆ แต่ฉันไม่แน่ใจถ้ากินกับช็อกโกแลตรสชาติจะออกมาเป็นยังไง ลูกกวาดเป็นยังไงบ้างเอมม่า มันดูน่าอร่อยสุดๆ แน่นอนมันเป็นไปไม่ได้ที่จะกัดลูกกวาดแข็งๆ โดยที่ฟันของเธอไม่หัก อุ๊ปส์ เธอพยายามหนักมาก เจนที่น่าสงสารโดนเข้าไปเต็มๆหน้าผากเลย และช็อกโกแลตที่เหลือก็ทำให้คิ้วของเธอชนกัน น่าเกลียดจริงๆ ช่วยไม่ได้ที่เอมม่าจะขำ เพราะมันน่าตลกจริงๆ <laughs> แล้วไงล่ะใครสน ฉันสนแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น จริงๆ ฉันก็ไม่อยากกินมัน แต่ฉันไม่มีทางเลือกนี่ เอ้า จริงๆ มันดีนะ
Mm.
ฉันไม่อยากเชื่อต่อมรับรสของฉันเลย มันเป็นอะไรไปแล้ว
Yeah.
โอเค เล่นใหญ่หรือกลับบ้าน ว้าว มันดูน่ากินนะเนี่ย อร่อย ไม่แย่เลยทุกเธอ อร่อยจริงๆ โทษทีนะ แต่ฉันขอเพิ่มเฟรนช์ฟรายได้ไหม อิวกลิ่นอะไรน่ะ
Bleh.
อู้นั่นควรจะเป็นชีสเน่าในจานของเจน
Oh.
ไม่น่าอิจฉาสักนิด แล้วเอมม่าล่ะ เธอได้มาร์ชเมลโล่ เธอมีวิธีดีๆที่จะกินมันแล้ว นั่นคือช็อกโกแลตร้อนเข้มข้นสุดๆ
Mm.
เธอจะดื่มมันได้เยอะเท่าไหร่กันนะ ถึงเวลามาดูกัน นี่สิของจริง อร่อย ขอเพิ่มอีกนะ เยอะๆเลย เหมือนอยู่ในฝันช็อกโกแลต ในขณะที่เรากำลังเพลิดเพลิน เจนก็มีความคิดดีๆออกแล้ว
Aha.
เจนคิดได้ว่ากลิ่นชีสมันเป็นส่วนที่แย่ที่สุด ถ้าเธอกำจัดกลิ่นมัน เธออาจจะกินมันได้ ลองแล้วนะ
Huh?
เธอทำอะไรน่ะ เธอก็แค่ต้องการมาร์ชเมลโล่ชิ้นสุดท้ายของเอมม่า เท่านี้กลิ่นชีสเน่าก็หยุดความชอบที่มีต่อช็อกโกแลตของเธอไม่ได้แล้ว ตราบใดที่เธอไม่ได้กลิ่น เธอก็จะเพลิดเพลินกับช็อกโกแลตได้อย่างเต็มที่ เยี่ยมไปเลย แต่เธอต้องกินให้หมดก่อนที่เอมม่าจะรู้ว่ามาร์ชเมลโล่2ชิ้นสุดท้ายของเธอนั้นหายไป อิว เธอกินไปได้ยังไงเนี่ย ยะ
Aha.
ใครบ้างที่ไหนกับการคาดหวัง
Yes!
ว้าวหมากฝรั่งกองโตและฮอทดอก สีหน้าของพวกเขามันบอกหมดแล้วใช่ไหม
Mm. Ah.
จริงๆ แค่หมากฝรั่งเปล่าๆ มันก็อร่อยอยู่ดี แต่ถ้าถูกเคลือบด้วยช็อกโกแลตมันคงจะอร่อยขึ้นไปอีกเลย ฉันสงสัยจังถ้าเป่าลูกโป่งมันจะออกมาเป็นช็อกโกแลตไหมอะ ดูสีหน้าของเอมม่าที่กำลังมองเจนสิ หน้าตาเศร้าสร้อยไม่เข้ากับเธอเลยสาวน้อย ว้าว ลูกโป่งของเธอออกมาเป็นช็อกโกแลตเลย
Wow!
และมันใหญ่มาก
Yes.
เดาได้เลยว่าพวกเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
Wow!
แต่เจนควรคิดดีๆก่อนจะกัดมันนะ
<gasps>
แบม ตอนนี้มันระเบิดออกมาเป็นโกโก้คัน แต่เจนดูเหมือนจะสนุกกับมัน เธอพร้อมจะเป่ารอบต่อไปแล้ว แล้วมันก็ทำให้เอมม่าร่าเริงขึ้นด้วย ถ้าเลือกได้ฉันคงไม่เลือกสิ่งนี้ให้ตัวเอง แต่ถ้าต้องทำฉันก็ต้องทำให้มันถูก เราต้องกินฮอทดอกกับซอสมะเขือเทศสิ หรือช็อกโกแลต คิดว่านะ ฉันเดาได้เลยว่ามันจะต้องออกมาแย่มาก ฉันกินมาแล้ว นิดนึง แต่ฉันกินมาแล้วจริงๆ ฉันจะไม่ไหวแล้ว แต่ฉันก็ต้องกิน เพื่อความเท่าเทียมของ challenge คนหนึ่งได้ของอร่อยแต่อีกคนไม่ค่อยเท่าไหร่ ซูชิปลา และช็อกโกแลตมันไม่ควรกินด้วยกันนะ คงไม่มีใครบนโลกกินคู่กันแบบนี้ เจนก็ด้วย แต่เธอไม่เคยยอมแพ้แม้ว่า challenge จะหินแค่ไหน นั่นดูเหมือนการยอมจำนนนะ และแน่นอนรสชาติมันจะสุดแสนจะทน
Mm.
เอมม่ายังคงมีความหวังกับมันฝรั่งกรอบของเธอ ขนมเค็มหวานนิดหน่อย เอมม่าชอบจานของเธอสุดๆ เธอชอบมันจนทำช็อกโกแลตเป็นรูปยิ้มบนหน้าของเธอ และตอนนี้มันฝรั่งทอดกรอบก็หมดแล้ว เร็วจริงๆ แต่ไม่ เธอยังไม่ยอมหยุดง่ายๆ เธอเอาไม้เด็ดของเธอออกมา มันก็คือมันฝรั่งทอดกรอบยักษ์
Wow.
จุ่มมันในน้ำพุช็อกโกแลตเลย ดูสิ น่ากินใช่ไหม เอมม่าเผลอแป๊บเดียว เจนก็เข้ามาแอบกินอย่างรวดเร็ว และตอนนี้ การต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น เอมม่าเธอควรจะระวังตัวอยู่เสมอ โดยเฉพาะเวลามีของอร่อยๆอยู่บนโต๊ะหรือในมือ และความเร็วจะเป็นตัวตัดสินผู้ชนะ และมันฝรั่งกรอบก็หายไปอย่างรวดเร็วเหมือนตอนมา หมดแล้ว
Yes!
No.
มีบางคนกำลังตื่นเต้น เจนยิ้มจนปากถึงหู
Oh.
ส่วนเอมม่ารู้สึกเซ็งเพราะเธอไม่ได้ช้อนเอาไว้ตักช็อกโกแลตเหมือนเจน เอาไม่ เธอได้อะไรเหนียวๆบนไม้
Mm.
มันคือปลาหมึกตัวจิ๋ว เจ้าตัวจิ๋วอาจจะดูน่ารัก แต่พอถูกเคลือบด้วยช็อกโกแลต รสชาติมันอาจจะออกมาเหมือนถุงเท้า หรือแย่กว่า แต่เอมม่าก็ต้องกินมันอยู่ดี
Ooh.
เธอพยายามจะซ่อนความขมขื่นแต่ก็ปิดไม่มิด ทุกคนเชื่อไหม เยี่ย ต้องช้อนสิถึงจะสะใจ ฉันจะกินเยอะๆเลย มันจะต้องอร่อยแน่ๆ น่าเสียดายนะเอมม่าที่เธอไม่ได้ช้อนแบบนี้ ฉันจะแช่มันไว้แบบนี้นานๆ เท่าที่ทำได้ มันกำลังจะเป็นวันที่ดีของฉันเลย อร่อยสุดๆ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันปลาหมึกอยู่ในปากฉันได้ยังไงกัน เอมม่า เธออีกแล้ว
Aww.
หยุดแกล้งฉันสักที
Mm-mm.
มันเป็นของเธอ เธอก็กินสิ ยายตัวแสบ